แม่กำปอง
อืม
เอาไหมเอาน้ำแข็งตาม
อร่อยอ่ะ
<laughs> ร้อน <laughs> ร้อน
เห็นแวบเดียวเราต้องรีบหันกลับอ่ะกลัวความตื่นเต้นมันหมดอ่ะ นี่ไงแม่กำปองของพวกเรา
หมอกคลุ้งลงเคล้า ที่สองเราออกเดินทาง แวะ แอวถาม ว่าไข่ปาล์มเป็นจะได้ คอยใช้ชีวิตให้ช้า เหมือนเวลาไม่มีอยู่จริง
อะไร
เปิดยังไงอะ
เปิดนี่ค่ะ เปิดอย่างนี้นะคะ ประตู ดูนะคะ
โอ้โห
ประตูกันสุนัขเข้า เปิดอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอารองเท้าเข้ามากันสุนัขคาบรองเท้าไปนะคะ
อ๋อ อ๋ออ่ะ
ที่นี่คือบ้านชีวิตชีวาแม่กำปอง อยู่ติดน้ำตกด้วย
โอ้โห มีสองชั้นเลยอะ
เราจองไว้ตั้งแต่เดือนสิงหาเพื่อที่จะมาวันนี้ เราก็เกือบจะไม่ได้มา แต่เราก็มาแล้ว มาดูที่พักก่อน อันนี้เป็นห้องที่พัก มีมุ้งครอบด้วยผ้าห่มผ้าเช็ดตัว คือไม่มีกลิ่นที่แบบว่าเหม็นอับ หน้าต่างเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เปิดรับลม เจ้าของบอกว่าไม่มียุงแน่นอน ด้านนี้คือห้องน้ำที่ลูกชายน่าจะกำลังทำธุระส่วนตัวอยู่
มีตะโก้ให้กินด้วย
แล้วก็ ให้อารมณ์แบบตะเกียง
อ๋อ
อันนี้มาไม่ต้องกลัวเหงาแล้วคะ
มีแฟน
มีแฟน มีแฟนโอ้โห
แล้วข้างล่างเสียงอะไรอะ
เสียงเด็กเล่นน้ำอ้อมไปดูทางนู้น
ทำไมอะ
ไปดูทางนู้น
ปีนหน้าต่างข้ามไปได้ไหม
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ ฮะทำไมเป็นคนอย่างนี้ ทำไมต้องไม่เข้าตามตอกออกตามประตู ดูดิ แม่กำปอง เคยมาแล้วแต่ว่าครั้งนี้มานอนค้าง ดูดิคะ น้ำตกไหลผ่านน้ำใสมาก โอ้โห เด็กเล่นน้ำสนุกเลยอะ ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่หนาวเหรอ <laughs> ไม่หนาวเหรอ หนาวไหม หนาวไหมคะ ไม่หนาวเลย ชีวิตชีวามีความสะดวกให้คุณด้วยกัน มีเราเตอร์ Wi-Fi อยู่ตรง นี้เลยติดกับห้องเราเลยไม่ต้องกลัวไม่มีสัญญา มีกาน้ำร้อนมีโอวัลตินกาแฟน้ำ เจ๋งอ่ะ สุดยอดมีจานมีอะไรด้วยถ้าเราลงไปข้างล่างไปซื้อของกินมานะคะสามารถใช้พวกนี้ได้เลยมีพริกไทยมีซอสมีน้ำปลาดูดิ น้ำส้มมากจะกินอะไรก็หิ้วขึ้นมาแล้วก็เอามาปรุงข้างบนได้เลย ชีวิตชีวา อีกนิดหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำ
ต้องจุดตะเกียงไปด้วยเหรอ
ดูดิ
โอ้โหสว่าง
ห้องน้ำเหม็น
ทำไม มีก้อนหินด้วย
เรากินขี้ไป
ขี้เด็ก
ไปช้อปปิ้งกันไปทางไหน
เดี๋ยวซ้าย
นั่นขวาแม่นั่นขวา
เดี๋ยวซ้ายทำไมไปขวาวะ ไอ้นี่
กินเลยปะ
กินเลย
พิซซ่าค่ะกี่แผ่นดีคะ
นี่อีกแผ่นเดียว
น้ำเอาไปแล้วใช่ไหมยัง ได้แล้วนะคะ
คืออะไร
พิซซ่าเวียดนาม
อ๋อ
กินกับน้ำเก๊กฮวยร้อนๆ
ของแท้ต้องกินหน้าร้าน
โอ้โห
<laughs> มีชีสยืดด้วย
อร่อยอ่ะอร่อยอ่ะอร่อยอ่ะมีพริกเผา
อร่อยไหม กรอบไหม
มันไม่กรอบซะทีเดียวนะแต่ว่าอร่อย
อืม
เอาแม่เอาน้ำแข็งตาม
อร่อย
เอาน้ำแข็งตาม
แล้วก็โชก <laughs> ระวังรถนะครับ
อืม
ร้อน <laughs> ร้อน
ร้อนนะ เก๊กฮวยหอมมากพิซซ่าอร่อยมากไป
เรานั่งสองแถวกันนะ
อืม อร่อยมากเลยอ่ะมันเป็นแป้งใสๆนะแล้วเขาก็ค่อยๆเอาไข่ไปยีๆ
อืม
แล้วเขาก็เอาแฮมเอาชีสอะโรยๆๆ แล้วก็มีพริกเผาอะกรอบๆหอมๆอร่อย
ไม่มีไฟบังคับเหรอลูกชายอะ
อืมอืม อืม
นู่นวิวข้างล่าง
ดาวฮิวด้วยแม่
ดาวฮิล
เราไม่ดาวหิวตอนกินค่ะ
<laughs> วันนี้กินเงียบๆนะ
วันนี้แม่กำปองค่ะ
<laughs>
ต้องสงบธรรมชาติมาโวยวายไม่ได้
ยังกินไม่เสร็จ
อือหือ
มือก็จะสั่นๆนิดนึง
เราไปนอนในถังน้ำแข็งหรือเปล่า
อลังการของกิน
ของกินเยอะ อุ้ยไส้อุ้ยไส้
เป็นปอบเหรอ
ไส้ใหญ่ไส้เล็ก เดี๋ยวยายมา
สไตล์กินหน้าร้าน
ไส้ใหญ่มีเยอะๆนะคะนะ
ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยเหรอ
อันนี้ไส้หมูนะคะแต่ฉายานามมันไส้ขี้เหล้านี่ฉายานามมันไฮโซวัดดวง
โอ้ย
นี่คือไส้ใหญ่อันนี้คือไส้กลางเกรดเอ
เขาวัดดวงว่าขมไหมยังไง
แต่ไส้นี้ต้มมาแล้วเกือบชั่วโมงนะคะหรือชิมแค่10 บาทชิมก่อนจิ้มความลำจะได้
เหนียวไหมอะ
ไม่เหนียวอร่อยมันคนดัดฟันเนี่ยกินได้มีไส้ขี้เหล้าไส้วัดดวงอันนี้น่าจะวัดดวงว่าขมหรือไม่ขม
ถึงและ
อืม
มันติดขมนิดๆแต่มันไม่ขาว
รส เออเออเออ เฮ้ยมันงับไปแสบอ่ะ มันเหมือนประมาณขอกินหน่อยอ่ะมันงับแรงป่ะ
มันวิ่งชน
มันอ้าปากด้วยเมื่อกี้เนี่ย ระวังงับมือนะ
อันนี้หมูป่ะคะ เนื้อเอา5 ไม้ค่ะ
ควันกุ่นๆเลย สีน่ากินมาก
ถึงจะไม่ถึงร้อยอย่างที่พ่อคาด
นี่ที่มันเย็นไม่ใช่เพราะน้ำแข็งใช่ไหม
ใช่เขาหมุน
เป็นวุ้นนะ
ขวดเท่าไหร่จ๊ะ
แก้ว
แก้ว30ใช่ขอ
เย็นน้อยกว่าน้ำในน้ำตก
อ๋อ
สเลอปี้แม่กำปอง
ดูดให้ฟังหน่อย <laughs> โหนั่งกินอะโรแมนติกอะ
สมาชิกเพียบ
<laughs>
อันนี้อะไรคะ เอาอันหนึ่ง
แหนมมัดใช่ป่ะ
กี่บาทคะ คือ20 บาทเหรอคะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมาก
ยังไม่ได้กิน
พ่อค้าน่าอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ยังไม่ได้กิน
รู้ว่าอร่อย อากาศดีมาก อากาศเย็นกำลังสบาย ของกินก็มีโดยประมาณหนึ่ง
อะไรของเธอเนี่ย
เสบียงพร้อมแล้ว
ที่กินมาเมื่อกี้ยังไม่พออีกเหรอ
เมื่อกี้กินไป3 คำเอง หมดแล้ว เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ บ๊ายบาย อันนี้คือไม่ได้แกล้งนะดู เนี่ยคือสั่นขนาดกล่องข้าวแบบกระพืออะ หนาวมากอะ
หกเลยอะ ทำอะไรอะ
ยังไงจะได้กินล่ะ
เห็นอะไรก็จะกินไปหมดเนาะ
อันนี้แตงโมปะ
ใช่ ใช่เฉย
ยังไงจะได้กิน
<laughs> ไปซื้อกินที่อื่นดีกว่ากินที่นี่เดี๋ยวติด
ไปกินที่ภูกระดึง
<laughs> กินที่นี่ติดคุก <laughs> ตอนนี้
ที่วัน
ใกล้จะ8:30
เธอชิดใกล้ แต่ฉันไหนเธอห่างฉันไป ทุกที
มีผลไม้ด้วยนี่เม็ดกาแฟ
ใช่ไหม
ใช่ครับ ใกล้จะสุกแล้ว โหโบสถ์โบราณมากอะ
ถ้าอยากเข้านะคะ กรุณาถอดเกิบ
อืม
หมอกคลุ้งลงเขา ที่สองเราออกเดินทาง แวะ แอวถาม ว่าไข่ป่ามเป็นจะได้ คอยใช้ชีวิตให้ช้า เหมือนเวลาไม่มีอยู่จริง มองลำธารที่ไหลไป จงมองให้เห็นใจ ตัวเอง ตอนนี้ โอ้โห ความเงียบงัน ที่ทำให้ฉันได้ยินเสียงตัวเอง หมู่นกที่ร้องบรรเลง เป็นบทเพลงจากป่าเขา เหมือนโลกใบ นี้มีเพียงแค่สองเรา มีเพียงแค่สองเรา
ไม่คุยด้วยเลย
คุยกับใคร
คุยกับหมา
2019 มีถนนเรียกว่าถนนคึกฤทธิ์ มีนักศึกษาแถบภาคเหนือหนีเข้าป่าทำแคมป์หลบซ่อน อยู่ในพื้นที่คอมมิวนิสต์ แม่กำปองก็เลยกลายเป็นหมู่บ้านที่เป็นพื้นที่สีชมพู พอปี 21 ชาวบ้านก็อยู่อย่างปกติไม่ได้เข้าร่วมพรรคคอมมิวนิสต์ พอปี 24 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ก็เสด็จประพาสหมู่บ้านแม่กำปอง พระราชทานโครงการหลวงตีนตก อ๋อที่เราเห็นโครงการหลวงตีนตก ส่งเสริมอาชีพเกษตรให้ชาวบ้าน ส่งเสริมให้ปลูกกาแฟ ปลูกผลไม้เมืองหนาว แล้วก็สร้างโรงไฟฟ้าพลังน้ำให้ชุมชน ตั้งแต่ปี 26 เป็นต้นมาชาวบ้านก็นับถือศาสนาพุทธเป็นหลัก ลูกกลมๆนี่อะไรคะ
เกาลัดครับผมเกาลัดเล็ก
อ๋อ
อะไรนะพี่อะไรนะลูกอะไรนะ
ลูกอะไร ในการ์ตูนน่ะเหรอ
ในการ์ตูนอะ
ในการ์ตูนผมไม่เคยดูนะครับ ไม่เคยชอบดูแต่การ์ตูนเท่าไหร่ อร่อยนะครับอันนี้
ขายยังไงอ่ะ
ถ้วยละ20 บาทครับ
เกาเหลา
กินดู
มัน
อืม
เกาลัดแหละ แต่ว่ามันจะแน่นมาก
เอาดีเอา
อร่อยอ่ะ
20
เอาถ้วยหนึ่งค่ะ
ครับ
เท่าไหร่คะ
ยังไม่เคยกินเลยอ่ะ
เออเคยกิน
ยังไม่เคยกินเลย
มาหาแม่กระป๋องค่ะไปกินไข่ป่ามมา
ไม่ พริกไทย
ทำไมซื้ออันเดียว
กินคนเดียวไงคะ ใครอยากกินก็ซื้อเองสิ นี่ไข่ป่ามแม่กำปอง
ป่ามแปลว่าอะไรครับ
ป่ามไข่ ตีตีแล้วใส่ใบตองคืออ่ะไข่ป่าม
อ๋อป่าม
หรือไข่ตุ๋นอ่ะไข่ตุ๋น
อร่อย อร่อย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  โรยพริกไทยหน่อยใส่ ร้อนหอมอร่อยมาก อร่อยอ่ะ เป็นโปรตีนมื้อแรกของวัน
ป้าเอาไข่อะไรมาให้กินอ่ะ ไข่นกกระจอกเทศเหรอ
อืม พร้อมพร้อมพร้อม
<laughs> อย่าพ่นออกมานะ
กินกระหมูกระจกนะน่าจะอร่อยมาก
อืม อืม กินไปเดินไปเดินไปกินไป
อันนี้ร้านไส้อั่วแม่นิ่ม
ร้อนๆเลย
อืมหอม ไส้อั่วหอมไม่เค็มด้วย อืม เข้ากันมากเลยจ้ะ อืม อร่อย ไส้อั่วไม่เค็มอ่ะเคยกินไส้อั่วเค็มมันไม่เค็มเลย อืมกินกับข้าวเหนียวอร่อยมากเลย อร่อยอ่ะ เนาะฟินเนาะ อืม หอม อร่อย ไม่เค็ม
นี่ร้านข้าวซอยกลอยใจแม่กำปอง ระวังกิ้งลงมานะ แล้วก็เจอร้าน เดินผ่านไปผ่านมา มีการถามด้วยนะว่าร้านอะไรคนเยอะจัง
นึกว่าร้านส้มตำ ข้าวซอยเนื้อสอง
ถ้ามันกระจายนะ ติดผม อ๋อไปอยู่ตรงนู้น กินตะกักตะกามมากติดผม นี่ก็คือวิวข้างล่าง
สาวๆเพียบอะตรงนี้
ทำไมมีคนถ่ายรูปเยอะจังร้านเนี้ย
เขาต้องบีบมะนาวหน่อยหนึ่งด้วยอ่ะ
ใช่
มันรสชาติมันแบบ นวลๆอ่ะ หอมนุ่มเนื้อนุ่มมาก เนื้อแบบ เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแบบ หอมเนื้อมากแล้วเนี่ยมันกรอบหอม มันก็ดีอ่ะ เส้นคือกัดปุ๊บแบบละลายในปากเลยอ่ะ
เฉย
แข็งเฉย
เดี๋ยวกลับบ้านไปลองเคาะของปุ้ยมั้ง
ได้เหรอ ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นไม้ใหญ่ มาดู เห็นแวบเดียวเราต้องรีบหันกลับอ่ะกลัวความตื่นเต้นมันหมดอ่ะ
เดินผ่าน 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 มีอะไรจะพูดไหม
หนาว
ทำไมต้องใส่แมส
กันหนาว
ไม่ใช่กันเชื้อโรคกันหนาวอย่างเดียว
กันหนาวหรือกันโควิด <laughs> มีอะไรจะพูดไหม
สวยมาก สวยมาก
สั่งอาหารยัง
สวยมาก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 
ได้โต๊ะใหม่เหรอ
ใช่เขาลุกพอดี
เจออะไรนะ
เจอแมว
นี่นะ
นั่นไง เหมือนกระต่ายน้อยเลยอ่ะ
แล้วก็ทำท่าเดียวกันเลยอ่ะมันนอนใช่ไหม
แมวป่า
แมวป่า
น่าจะไม่ใช่ นมป่ะ
ไว้ช็อกช็อกช็อก
อร่อยไหม กินพิสดารมากเลยท่าเรา What?
กินเค้กนะคะ เราจะไม่กินคำใหญ่
ทำไมอ่ะ
มันจะหมดเร็ว
รสเชอรี่ติดมาด้วย หืม
ดีมาก คือดี คือดี Black Forest เพราะรักจึงสั่งชานมให้นะคะ เอานี่กาแฟ อันนู้นชานม ขอบคุณค่ะ
กว่าจะได้กินน่ะดูเอา
นี่คาปูชิโน่ร้อนค่ะ คาปูชิโน่ร้อน you know
ไม่เห็นร้อนเลย
เข้าไป
อันนี้อะไร
ชานม นึกว่าเป็นชานมแบบชานมแบบกับไต้หวันอะเป็นชาไทย
เล็งให้แม่น ใกล้ไหม เจ้าแม่
ที่เลนของมัน กินทิ้งสองช้อน ก็ฟิลยิ้มให้ดูหน่อย ยิ้ม
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
ได้อะไรมา
สายผูกหมวก
คืออะไรอ่ะ
เป็นที่ระลึก The Giant ก็คือไว้ผูกหมวกข้างหลัง เมื่อก่อนเขาจะมีหมวกที่มีแบบสายห้อยข้างหลังอยู่ ปะ
ซึ่งตอนนี้สายห้อย
อิ่มเอมแล้ว
หมอกคลุ้งลงเขา สองเราออกเดินทาง แวะ แอวถาม ว่าไข่ป่ามเป็นจะได้ คอยใช้ชีวิตให้ช้า เหมือนเวลาไม่มีอยู่จริง